งสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สอง ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้เราจะไปคุยกับคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัค สื่อมวลชนอาวุโส เลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิประเด็นที่ตั้งกันไว้เนี่ยนั่นก็คือเราจะคุยเรื่องของ คณะรองนายกรัฐมนตรี และก็สื่อมวลชนที่เดินทางไปที่เขตปกครองตนเอง นะครับที่ซินเจียง ในสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อที่จะไปติดตามสภาพความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์นะครับที่ไทยส่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็ย้อนหลังไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอาละครับมุมมองความคิดเห็นของคุณศักดิ์ชัยต่อกรณีนี้เป็นอย่างไรเราไปติดตามร่วมกันเลยครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุปันครับ
ครับผมต้องบอกแฟนๆรายการอย่างนี้นะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกอีกเหมือนกัน ที่คณะสื่อมวลชนจากไทยเนี่ยเคยเดินทางไปดูแลความเป็นอยู่หรือไปนะครับติดตามความเป็นอยู่ของ ชาวอุยกูร์ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีคณะสื่อมวลชนอาวุโสนะครับที่ไม่ได้เดินทางอย่างเป็นทางการในนามของตัวแทน ประเทศไทยแต่ไปในนามของคณะสื่อมวลชนซึ่งหนึ่งในคณะนั้นก็มีคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัคไปด้วยวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเปรียบเทียบให้เห็นสถานการณ์และข้อเท็จจริง ที่จะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นคุณศักดิ์ชัยครับในเรื่องของการที่ คณะของรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเดินทางไปจีนแล้วก็มีสื่อ มีสื่อมวลชนติดตามไปด้วยเนี่ย มันก็มีเสียงค่อนแคะมีเสียงตัดพ้อต่อว่าว่าสื่อนั้นไม่ได้ไปสื่อนี้ไม่ได้ไปบางคนก็บอกเราขอไปเขาก็ไม่ให้ไปเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะอธิบายความกันยังไงรัฐบาลเราปิดกั้น หรือว่าไม่ใช่สื่อของรัฐก็ไม่อยากให้ไปแต่ผมดูรายชื่อมันก็มีสื่อของเอกชนอยู่สองสามเจ้านะไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องเจ็ดไทยรัฐทีวี ท่านรองนายกภูมิธรรมก็บอกเราคัดเลือกแล้วดีแล้วอย่างนี้คุณศักดิ์ชัยมันจะอธิบายกันยังไงดีครับเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้เนี่ย เอ่อ ท่านรองภูมิธรรมก็ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเกรงว่าจะกระทบความสัมพันธ์ กับมิตรประเทศ
ครับ
แต่ว่ามันโดยหลักปฏิบัติสำหรับประเทศอย่างอย่างจีนเนี่ยหรือประเทศไหนก็ตามเนี่ย การที่จะอนุญาตหรือไม่ไม่อนุญาตให้ใครเข้าเข้าประเทศเขามันก็เหมือนกับบ้านของเราอะนะคุณสุปัน
ครับ
บ้านของเราเนี่ยใครจะมาขอเข้าบ้านเราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยเราเรามีความประสงค์จะให้เขาเข้ามาเหยียบบ้านเราหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเขาถ้าเขาไม่มีความประสงค์เขาก็ไม่ให้เข้าได้
อืม
มันเป็นสิทธิ์ของเขาอะที่จะให้เข้าหรือไม่ให้เข้า
ครับ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะเมืองจีนหรอก
อืม
อเมริกาก็เหมือนกันเวลาเราไปไปขอวีซ่าเนี่ย
อ่าครับ
มันก็มีหลายๆคนถูกปฏิเสธวีซ่าทำไมไม่เห็นมีใครตีโพยตีพายอ่ะ
อ่า อืม
ทำนองเดียวกันนะครับหลายๆคนไปไปขอเข้าประเทศจีนเขาเขาก็ไม่ให้เข้า
อ่า
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่ที่จะใช้ดุลพินิจว่าให้คนที่มีชื่อต่อไปนี้มีมีประวัติต่อไปนี้เนี่ยเข้าประเทศหรือไม่ให้เข้าประเทศเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
อ่า
อืม
แต่เรื่องนี้คุณภูมิธรรมก็ก็ไม่ได้พูดทั้งหมดอาจจะเหมือนกับว่าทำบัญชีรายชื่อของของคณะสื่อมวลชนที่จะเดินทางไปไปติดตามขอเยี่ยม
ครับ
การใช้ชีวิตของของอุยกูร์ที่ที่ส่งกลับไปเนี่ยก็ต้องส่งชื่อไปให้ทางรัฐบาลจีนได้ได้ตรวจพิจารณา
อ๋ อ อืมทางจีนก็ต้องทำประวัติก่อนอืม
แล้วก็ อ่าแล้วเขาก็ไฟเขียวมาว่าคนนี้โอเคคนนี้ไม่โอเค เอ่อถ้าเอ่อขอเปลี่ยนเป็นอะไรต่อมีอะไรมันมันก็อยู่ที่เอ่อเบื้องหลังการถ่ายทำอ่ะตรงเนี้ย
ครับ อืม
ครับ
เหมือนตอนที่คุณศักดิ์ชัยไปตอนนั้นก็มีการประสานงานก็ต้องส่งชื่อส่งในส่วนของหน่วยงานไปก่อนใช่ไหมฮะเนี่ยในการที่จะให้ทางสถานทูตเขาช่วยจัดการเรื่องวีซ่าหรือใบอนุญาตเข้าประเทศอะไร
ใช่ครับใช่ครับเออตอนนั้นเออผมเข้าใจว่าผมไปในฐานะที่ทางทางเอ่อรัฐบาลจีนเนี่ยเขามีหนังสือประสานมาที่สมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ไทย
อืม ครับ
เอ่อว่าเอ่ออยากจะเชิญตัวแทนของสมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยไป ไปร่วมกับเอ่อสื่อมวลชนจากอีก ยี่สิบ ประเทศ
โอ้ไปคณะใหญ่
ที่มีแนวเขตติดต่อกับเอ่อเส้นทางสายไหม
ครับ
ในในมณฑลซินเจียง
อืม
นะครับเอ่อทางเอ่อทางสมาคมก็ก็สอบถามว่าใครสนใจเพราะต้องดูแลค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยตัวเองนะ
ครับอ่า
คือค่าตั๋วเครื่องบินเดินทางแต่ว่าพอไปไปเหยียบเมืองจีนเนี่ยเขาก็จะมีคนมาดูแลเราอันนี้ก็เขาก็จะเป็นเป็นเจ้าภาพและเป็นเจ้ามือดูแลเรา
ครับ อืม
นะฮะ เอ่อผมผมก็เดินทางไปแล้วก็ไปอยู่ที่ที่ซินเจียงเนี่ยสองสัปดาห์
โอ้
นะครับสองอาทิตย์ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
ครับ อืม
ร่วมกับนักข่าวจากอีกยี่สิบประเทศโดยประมาณนะก็อย่างประเทศในแถบแถบบ้านเราก็มีมีไทยมีผมมีเอ่ออินโดนีเซีย
ครับ
มีจากจากจาการ์ตาโพสต์อินโดนีเซียแล้วก็มีจากอัฟกานิสถานมีคีร์กิสถานอุซเบย์
ครับ อืม
พวกเนี้ยก็ไปไปไปเอ่อดูว่าการใช้ชีวิตของของพี่น้องเอ่ออุยกูร์หุยคือในซินเจียงมันไม่ใช่มีแต่อุยกูร์นะ
อ่าครับ
มันคือเป็นเป็นดินแดนที่รวมหลายชาติพันธุ์อยู่ในนั้น
อืม
แล้วก็จีนเขาก็ให้ให้สิทธิปกครองตนเอง และส่วนใหญ่เนี่ยด้วยความที่สัดส่วนประชากรของกลุ่มชาติพันธุ์อุยกูร์มีจำนวนมากในในซินเจียงก็ก็จะเป็นวัฒนธรรมของอุยกูร์เป็นส่วนใหญ่ในมณฑลซินเจียงนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อก็ดูแล้วเนี่ยเท่าที่ผมผมได้มีโอกาส สัมผัสนะ เอ่อก็มองว่าจีนเขาก็ให้เกียรติในในการที่จะรักษาขนบประเพณีวิถีชีวิตของของกลุ่มชาติพันธุ์แต่ละกลุ่มนะ
ครับ
คือเขาไม่ได้รื้อเอ่อชุมชนเลยคือเพียงแต่ว่าเขาก็เอ่อให้ชุมชนดูแลตัวเองปกครองตัวเอง
อืม
โดยที่อยู่อยู่ภายใต้กฎหมายเอ่อของของจีน
ครับ
นะครับ แล้วทางการจีนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนงบประมาณในการที่จะ เอ่ออนุรักษ์เอ่อวัฒนธรรมดั้งเดิมของของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆถึงขนาด มีการสร้างศูนย์เอ่อศิลปวัฒนธรรมอุยกูร์
อืม ครับ
ที่ที่แบบ เอ่อสวยงามมากแล้วก็เหมือนกับว่าแล้วก็ทันสมัยมาก
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็เอ่อสร้างอาชีพมีการฝึก อาชีพให้กับ ชาวอุยกูร์
อ่าครับ
เอ่อมีโรงเรียนฝึกอาชีพมี
อืม
มีแหล่งงานให้โดยที่ตรงนั้นเนี่ยดั้งเดิมมันเป็นพื้นที่เปราะบางคล้ายๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราอ่ะ
อ่าครับ
ที่มีเหตุการณ์ความรุนแรงปะทุขึ้นมากมายเขาเหมือนกับเขามีการทำพิพิธภัณฑ์สงครามด้วยนะ
อืม
ในในในซินเจียงให้เห็นว่า ประวัติศาสตร์ ของของที่นี่เนี่ยมันเต็มไปด้วยความความรุนแรงที่ทำให้คนเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นที่จะใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนตรงนั้น
ครับ อืม
นะฮะและรัฐบาลจีนก็เข้าไปเข้าไปแก้ไขปัญหา
ครับ
นะครับโดยการที่เอาเศรษฐกิจนำนะคุณสุปัน
ครับ ฮะ ครับ
เศรษฐกิจ วัฒนธรรมนำในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในในซินเจียง ก็คือด้วยความที่มันเป็นรัฐบาลสังคมนิยมอ่ะ
ฮะครับ
ภาคธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นของรัฐบาลทั้งนั้นเนี่ย เขาก็นำร่องด้วยการให้วิสาหกิจของจีนเนี่ยเข้าไปลงทุน ทำธุรกิจอยู่ในมณฑลซินเจียง
ครับ
แล้วก็เป็นแหล่ง สร้างงานให้กับพี่น้องที่อยู่ในซินเจียงจะเป็นอุยกูร์เป็นหุยเป็นอะไรต่อมีอะไร
อ่าครับ
ก็มีแหล่งงานจากวิสาหกิจของรัฐบาลเข้าไปทำ
ครับ
เมื่อคนมีงานทำมีรายได้มีความมั่นคงของอาชีพเนี่ย ความรุนแรงมันก็ทุเลาเบาบางลง
อืม
อย่างเห็นได้ชัด
ครับ
จนกระทั่งวันนี้ซินเจียงเนี่ย ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงมาต่อเนื่องเป็นสิบปีแล้วอ่ะ
อ่าอืมครับ
อ่า
คุณศักดิ์ชัยถ้าครับ
ครับครับ
ถ้าเราจะมองจากปรากฏการณ์ที่คุณศักดิ์ชัยไปเจอตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสื่อมวลชนคณะใหญ่เพราะว่าเป็นนานาประเทศเนี่ย
ครับ
ในในคณะของสื่อมวลชนได้มีการคุยได้มีการหารือกันไหมว่าจัดฉากให้เราไปดูหรือเปล่าเพราะว่า ในส่วนของสถานที่ฝึกอาชีพเนี่ย มันก็มีรายงานจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น นะครับก็บอกว่าสถานที่ที่การฝึกอาชีพนี่แหละมันเป็นสถานที่ที่ อ่า เขาเรียกว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนคือบางคนไม่ต้องการที่จะเข้าไปฝึกนะครับก็ก็เข้าไปฝึก แล้วก็ไม่ได้มีการบอกกล่าวว่าจะต้องฝึกถึงเท่าไหร่บางคนก็บอกว่าได้รับทันทรมานได้รับการละเมิดทางเพศอันนี้รายงานจาก บี บี ซี ที่เขาสัมภาษณ์ของคนที่เคยไปอยู่ที่ศูนย์นั้นแล้วก็ลี้ภัยออกมาได้รวมไปถึงรายงานของ นะครับสำนักการข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนของ ยู เอ็น เนี่ยมัน มันมัน ตรงนั้นเนี่ยมันได้มีการตั้งข้อสังเกตกันไหมคุณศักดิ์ชัยตอนที่คุณศักดิ์ชัยไปเนี่ย
ไม่มีเลยในบทสนทนาที่ที่กลุ่มนักข่าวจากหลายๆชาติเอ่อคุยกันนะ
อืม ครับ
ไม่ไม่มีการตั้งประเด็นข้อสงสัยในสิ่งต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วแล้วสิ่งที่ที่พวกเราในในฐานะสื่อมวลชนจากหลายๆประเทศเข้าไปได้มีโอกาสสัมผัสเนี่ย สีหน้าแววตาของของพี่น้องอุยกูร์ที่เราเข้าไปเยี่ยมเขาถึงก้นครัวเลยนะฮะหลายๆหลายๆบ้านเนี่ยก็ดูเขาเขามีสีหน้าแววตาที่
ครับ อืม
ที่มันมีความสุขนะ
อ่าครับ
เออ
อืม
จะจะจะบอกว่าถูกจัดฉากถูกเอ่อเล่นละครดราม่าหรือเปล่าเนี่ยเราเราไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น
อืม
อ่าเด็กๆเอ่ออุยกูร์เด็กตัวเล็กๆก็ก็เขาก็วิ่งเล่นตามประสาของเขา
อืม
แล้วก็เอ่อในในชุมชนในหมู่บ้านเขาเนี่ยเหมือนกับมันมีซุ้มองุ่นน่ะเดินเข้าไปเนี่ยในชุมชนของของอุยกูร์เนี่ย
ครับ
แล้วก็แยกเป็นเป็นเป็นบ้านเอ่อแยกไปคล้ายๆทาวน์เฮาส์อ่ะ
อ่าเป็นหลังๆไปเป็นกลุ่มๆไป
แยกแยกกันไปเอ่อเป็นหลังๆฮะ
อ่า
คือแต่มันมีประตูบานใหญ่เปิดเข้าเข้าหมู่บ้านเป็นซุ้มองุ่นเลยแล้ว
ครับ อืม
มีพวงองุ่นเด็ดกินได้ได้เลย
อืม
นะฮะ
ครับ
คือมันมันมีความร่มรื่นและมีความเอ่อน่าน่าอยู่น่าอาศัย
อืม
นะฮะ
ครับ
และแล้วที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ รัฐตอนที่เราเข้าไปเนี่ยก็ เราก็ไม่ไม่มีคนของของเอ่อพรรคคอมมิวนิสต์หรือคือ ซี พี ซี อะนะเขาบอกว่าแต่ก็คือคอมมิวนิสต์ปาร์ตี้
อ่าครับผม คอมมิสา คอมมิสาปาร์ตี้ของเจ้าหน้าที่พรรคประจำหมู่บ้านครับผม
อ่า อ่า ไม่ไม่ไม่ได้มีใครมามาตามประกบเป็นเงาของเราเลยนะคือเขาก็
อืม
ก็ให้เราไปไปพูดคุยกับเอ่อ ชาวบ้านได้ได้เต็มที่ตามตามอัธยาศัย
ครับ
ก็ก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูว่ากระบวนการผมก็เพิ่งไปเห็นกระบวนการในการทำกระดาษกระดาษเอ่อที่เอามาเขียนเป็นภาพจิตรกรรมของจีนที่มีอายุคงทนเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยก็ก็ไปเห็นที่นั่นนะ
อ่าครับ อืม อืม
เออ
ครับ
ครับ
อาจจะเป็นไปได้
แล้วก็
ครับเชิญเชิญคุณศักดิ์ชัยต่อ
ที่ที่น่าทึ่ง ที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ ดินแดนของซินเจียงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นส่วนส่วนหนึ่งเลยมันอยู่กับทะเลทรายโกบี
อ่าครับ
ที่พอพูดถึงทะเลทรายทุกคนก็จะแหยงว่าโหแล้วมันไม่มีแหล่งน้ำแหล่งอาหารสำหรับพืชพันธุ์ธัญญาหารแต่คุณสุปันมันเหลือเชื่อ ที่นั่นปลูกองุ่น
อืม
แล้วมีโรงงานไวน์อยู่ในทะเลทรายนะ
ครับ
เออมีโรงงานทำไวน์จากองุ่นในทะเลทราย
อืม ครับ
แล้วที่นั่นเป็นแหล่งผลิตมะเขือเทศป้อนประเทศจีนทั้งประเทศอ่ะอยู่ที่นั่น
อืม
นะฮะ
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าผมก็ถามเอ่ออันนี้ถามเจ้าหน้าที่ของพรรคคอมมิวนิสต์ ว่าเออ ที่นี่เนี่ยไม่เห็น อยู่ความที่เป็นทะเลทรายอ่ะคุณไปเอาน้ำที่ไหนมาเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันออกแบบระบบ
ครับ อืม
เอ่อส่งน้ำ น้ำเนี่ยพึ่งพาแหล่งน้ำจากกาเซียก็คือหิมะละลายจากเทือกเขาเทียนเทียนซาน
อ๋อ
ป้อนป้อน ป้อนแปลงเพาะปลูกต่างๆทั่วทั้งซินเจียง
อืม
แล้วเขาวางท่อส่งน้ำเนี่ย ห้าพันกิโลเมตรได้มั้งเท่าที่เขาเขาเล่าให้ฟังนะ
ครับ
เขาวางเป็นเหมือนกับเป็นก้างปลาคือเรียกว่า เป็นเส้นใยแมงมุมไปทั่ว
อ่าครับผม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ไม่ต้องการฝนนะที่นั่นไม่ต้องการฝน
ครับ
เพราะว่าเขาพึ่งจาก
หิมะละลาย
หิมะที่มันละลายจากเทือกเขา
อืมครับ
เออ นี่คือสิ่งที่ได้มีโอกาสไปเห็น
ครับถ้ามองแบบเนี้ยคุณศักดิ์ชัยมองว่าจีนเองเนี่ยนะครับก็
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีการใช้กำลังหรือว่าใช้ทหาร นโยบายทางทหารนำเนี่ย จนจนต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจนมาอ่าคลี่คลายจนไป อยู่ในสถานะที่คุณศักดิ์ชัยและคณะสื่อมวลชนนานาชาติไปเห็น แต่แล้วถ้าจะมองเปรียบเทียบตอนนี้เองเนี่ย คุณศักดิ์ชัยเชื่อมั่นไหมว่าในส่วนของการไปของสื่อมวลชนครั้งเนี้ยจะได้รับการเขาเรียกว่าเป็นอิสระในการในการที่จะทำข่าวว่าด้วยเรื่องของการติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่ทางการของไทยส่งกลับไปเนี่ยครับ
ผมคิดว่าเอ่ออาจจะต้องอยู่ในสายตาของของทางการจีนนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทริปนี้มันเป็นทริปที่มีลักษณะเฉพาะ
อืม อ๋อ
นำโดยเอ่อคณะรัฐบาลไทย
ครับ
ที่ส่งไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝีก้าวเนี่ยก็คงจะต้องอยู่ในสายตาของของทางการจีนเพราะว่า ไม่เช่นนั้นถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ รัฐบาลจีนก็ต้องรับผิดชอบอ่ะ
อืม
เออเขาคงแล้วที่สำคัญคือว่า ด้วยภาษาในการสื่อสารเนี่ย
ครับ
เราคงจะไปเดินแล้วก็ไปไปคุยอะไรโดยที่ไม่มีล่ามเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันต้องมีมีคนที่ไปไปถอดความให้
อ่า ครับ อืม
อ่าฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงที่จะไปสัมผัสเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าหน้างานจะจัดอะไรแล้วก็ไหวพริบปฏิภาณของคนสื่อ แบบไทยเราเนี่ยจะสามารถเจาะหรือว่าจะล้วงข้อมูลอะไรได้มากมายแค่ไหนซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณศักดิ์ชัยตอนคุณศักดิ์ชัยไปคราวนั้นเนี่ยเวลาส่งข่าวส่งอะไรเนี่ยเขามีการตรวจสอบไหมทั้งภาพแล้วก็ข้อเขียนหรือรายงานอะไรไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มีครับ
อื
ไม่มีเลยครับ
ม
คือไม่ไม่ไม่มีการมาเซ็นเซอร์ภาพไม่มีไม่มีทั้งนั้น
ครับ แต่ครั้งนี้มันมีอ่ะดูเหมือนแบบเขาบอกว่าจีนก็ไม่ได้ทำนะแต่เขาบอกว่าทางทางไทยเองเป็นคนเป็นคนขอโดยอ้างเรื่องของภาพส่วนเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลส่วนบุคคลมองว่าการเสนอภาพออกมาจะทำให้ผู้เสนอภาพ อ่าถูกนำเสนอภาพเสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้มีการเบลอแล้วก็อ้างเรื่องของจริยธรรมเรื่องของจรรยาบรรณแล้วก็กฎหมายไทยอันนี้คุณศักดิ์ชัยฟังขึ้นไหมถ้าในฐานะของคนที่เป็นสื่ออาวุโสแล้วก็เคยเดินทางไปเรื่องเรื่องนี้มาเนี่ย
ผม ผมผมคิดว่าด้วยความที่ กลุ่มเป้าหมายที่ที่สื่อจะไปดูอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับเป็นคนที่ที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายไทยแล้วก็
อ๋อมันอ่อนไหว
ถูกส่งกลับใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับเวลาเราไปทำทำข่าวผู้ต้องหาผู้ต้องคดีหรือไปถ่ายถ่ายภาพผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ย
อืม อืม
ถามว่ามันเบลอหน้าไหมล่ะมันก็คืออันเดียวกันเนี่ยหลักการเดียวกันนะคุณสุปัน
อืม
เรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้มาพูดเพื่อเพื่อ defend จีนแต่ว่ามันเป็นหลักปฏิบัติที่ที่ถือปฏิบัติทั่วไป
ครับ อ่า
เออจะไปจะไปรังแครังคาบอกโอ้พระจีนมันอย่างงู้นอย่างนี้ปิดหูปิดตา มันมันพูดอย่างนั้นไม่ได้อ่ะ
อืม ครับ อืม อ่า แล้วก็
ครับ
คิดว่ากลับมาเนี่ยหลังจากกลับมาแล้วเนี่ย ผลพวงในส่วนของคณะของท่านรองนายกภูมิธรรมแล้วก็สื่อมวลชนที่ไปเนี่ยมันจะทำให้ไทยเนี่ย นะครับอ่า เรียกว่า ไม่ตกเป็น อาชญากรรม นะครับหรือว่าผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนของสหรัฐอเมริกาหรือของสหภาพ อี ยู บ้างไหมคุณศักดิ์ชัย
เออผมว่ามัน มันก็ไม่สามารถจะเอ่อปลดปลดข้อกล่าวหานี้ออกไปได้
อืม
บางทีเนี่ยพวกที่มันมีธงของมันน่ะยังไงก็
อ๋อ
เอ่อก็ไม่สามารถที่จะไปถอนธงเอ่อที่ที่มันฝังรากลึกอยู่ในชุดความคิดของเขาออกไปได้
ครับ
นะฮะ
อืม ก็ก็น่าสนใจคุณศักดิ์ชัยมองว่าหลังจากที่ การไปครั้งเนี้ยมันจะทำความเข้าใจ ในสถานการณ์ความเป็นอยู่ของ อ่าชาวอุยกูร์และอ่าที่ซินเจียงได้ได้มากขึ้นไหมคุณศักดิ์ชัย
ผมคิดว่าน่าจะทำให้สื่อไทยที่ได้ไปเห็น วิถีชีวิต ของของพี่น้องในพื้นที่เนี่ย
ครับ
เข้าใจชีวิตเขามากขึ้น
อืม
และผมผมไม่คิดว่า ทางการจีนจะให้ดูเฉพาะ ผู้ผู้ที่ถูกส่งกลับเท่านั้นน่ะ
อ่าครับ
ผมว่าเขาก็คงจะพาไปดูไอ้ศิลปวัฒนธรรม ในหลายๆที่ในช่วงเวลาที่จำกัดอ่ะ
อ่า ครับ
ให้เห็นว่าเฮ้ย เขาให้ให้เกียรติแล้วก็มีรักษาอัตลักษณ์ของของอุยกูร์ไว้โดยที่ไม่ได้ทำลายล้าง
อ่า ครับ
ทิ้งไปเลยนะ
อืม
อ่า คือบรรดาพวกเอ่อปราชญ์ของอุยกูร์เนี่ยเขาก็ยังมีอยู่ในศูนย์ศิลปวัฒนธรรมอุยกูร์นะ
ครับ อืม
เออคือเขาไม่ได้แบบลบทิ้งไปเลยให้มันลืมไปเลย อย่าอยู่ในความทรงจำของอุยกูร์รุ่นใหม่เขายังมี
ครับ
ปราชญ์ต่างๆเนี่ยอยู่ในศูนย์ศิลปวัฒนธรรมอุยกูร์ในในในเมืองอุรุมชี
ฮะอืม
นะฮะ
ครับ ก็เรียกว่านี่ก็คือในส่วนของสื่อมวลชนชุดแรกหลังจากที่ทางรัฐบาลไทยได้ส่งกลับนะครับ สี่สิบ ชาวอุยกูร์ไปยังเขตปกครองตนเองซินเจียงของจีน แล้วก็ต้องถือว่าเป็นตัวแทนของ ข้อมูลข่าวสาร เป็นตัวแทนของอ่าชาวโลกอยู่เหมือนกันนะที่จะเข้าไปดูไปดูชีวิตความเป็นอยู่ ของชาวอุยกูร์ที่ส่งกลับไปว่าถูกละเมิด สิทธิมนุษยชนหรือเปล่าคุณศักดิ์ชัยสุดท้ายมีอะไรจะฝากไปยังแฟนๆรายการที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ครับ
ผมอยากให้ไปดูอันนี้อีกอีกอันหนึ่งเพจ Facebook ของคุณสมบัติรักสกุลเนี่ย
อืม
คุณสมบัติรักสกุลเนี่ยเป็นช่างภาพอาวุโสของแบงกอกโพสต์เมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ ปลดระวางตัวเอง คุณสมบัติเนี่ยขี่จักรยานรอบโลกนะ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนของของซินเจียงอุยกูร์เนี่ยเขาก็ถ่ายรูปมาโพสต์บน Facebook ของเขาเนี่ย
อื ม
ไม่เห็นมีใครมามาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะต้องเซ็นเซอร์ก่อนนะ
อ่า
ผมเห็นคุณสมบัติเขาก็ โพสต์ให้เห็นน่ะ
ครับ
ว่าวิถีชีวิตของอุยกูร์เนี่ยขี่จักรยานอยู่ในเมืองหลวงอูลุมชีแล้วก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย
ครับ
คือมันมันสะท้อนวิถีชีวิตของเขาที่เขาก็ใช้ชีวิตอย่าง อย่างปกติสุขของเขาอ่ะ
อ่า ครับ
อ่าแต่แต่ ชาติตะวันตกอาจจะกำลังพยายามป้ายสีว่าเฮ้ยที่นั่นเนี่ยมันเป็นดินแดนที่ถูกปิดกั้นถูก
อ่า
ครอบงำด้วยอิทธิพลของรัฐบาลจีนไม่ให้ลืมหูลืมตามันมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
ครับอืมอ่า เอาละครับคุณศักดิ์ชัยครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราเข้าใจแล้วก็เห็นภาพซึ่งจะนำมาสู่การเปรียบเทียบ กับคณะของท่านรองนายกภูมิธรรมและก็สื่อมวลชนที่เดินทางไปที่เขตปกครองตนเองซินเจียงของจีนในการติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่ทางการไทยส่งกลับไปทั้งปีห้าแปดและก็ปีหกแปดด้วยวันนี้ขอบคุณคุณศักดิ์ชัยครับ
ครับยินดีครับ
ครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อครับ